สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันหยุดนะครับ ก็เลยเอ่อเปลี่ยนถุงลมนะของเจ้าชาไทยเปลี่ยนถุงลมของเอ่อหัวนอนนะครับ เพราะว่ามันเริ่มมีรอยเอ่อเก่าๆแล้วล้าๆแล้วถึงเวลาแล้ว ก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ผมก็เพิ่งสั่งอะไหล่มาถึงบ้านนะครับ ก็พอดีตรงกับวันหยุดอะ เอาตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วข้างหนึ่งนะ เนี่ย นี่ก็เป็นของเก่านะครับ คู่หนึ่งผมสั่งมาอยู่ สองตัวนะครับ ของใหม่ เอ่อ อยู่ที่ประมาณอ่ะห้าพันนะครับห้าพันกว่าบาทนะ สั่งมา จากออนไลน์นะครับ เป็นของเดิมของมันนะครับ ดูรูปทรงก็จะต่างกันนิดนึงนะ แต่พอเราใส่ลมเข้าไปมันก็จะพองออกนะครับ ตอนนี้ก็ตัดรถ ปั๊มลมอยู่ครับผม เอ่อ อัดให้มันสูงก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเอาแจ็ครถนะครับ เข้าไปดาม หัวเก๋งไว้นะ ไม่ให้มันร่วงลงมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอ่อเดรนลมออก แล้วก็จะถอดฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ของใหม่ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนฝั่งนู้นอีกทีนึง ไปครับ ตอนนี้ก็ลมน่าจะ ได้ละ ไม้ดามสักหน่อย ดับรถ เอ่ออะไรทำได้งานเล็กๆน้อยๆเราก็ทำนะครับ มีเวลาว่างนะก็ จ้างช่างก็เสียค่าช่างเปล่าๆครับ เอาตอนนี้เดี๋ยว จริงๆมันมีถังอ่ะมีถังลมอย่างนี้นะครับ แต่ว่าสายมันอยู่ข้างในนะ ดึงเดรนลมออกก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยว ผมปั๊มเบรกเอา ปั๊มลมออก โอเค ลมหมดละ เกลี้ยงตับ แต่นี่เราจะดึงสายลมนะครับ วิธีดึงสายลมก็ หาครีมหรืออะไรก็ได้ครับ กดตัวนี้ขึ้นไปนะครับ กดไอ้เนี่ย ตัวเงินเงินทองทองเนี่ย ขึ้นไปแล้วก็ ดึงสายลงข้างล่างนะครับ ดึงยากจังวะ โอเคตอนนี้เราก็ได้สายลมออกมาแล้วนะทุกคน นี่นะครับงั้นก็จะเป็นตัววาล์วนะครับที่แบบว่าเนี่ยวัดระดับ ของหัวเก๋งนะครับพอมันสูงได้ที่มันก็ไม่ปล่อยลมเข้าแล้วนะจริงเราถอดตัวนี้ก็ได้นะเพื่อบังคับ เอ่อให้ลมเข้าลมออกนะครับ จริงๆไม่ต้องเอาลมออกก็ได้เอาตัวนี้ไว้บังคับก็ได้แต่ผมขี้เกียจถอด ผมก็เลยกดเบรกเอาเอาลมออก อันนี้เราจะถอดตรงหัวน็อตข้างบนครับผม แล้วก็เอาครีม ทำงานคนเดียวเป็นตากล้องด้วยมันก็จะลำบากเงี้ยทุกคนเลย ไม่มีคนถือกล้องให้นะสงสัยต้องหาเมียน้อยเพิ่มอีกสักคนนะครับ เอามาช่วยถือกล้องนะ <laughs> ลำบากแท้ชีวิตเนี่ย ขับรถด้วยทำช่องด้วยเนี่ย ไม่มีคนช่วยเลย ตัวข้างล่างนี่ก็จะเป็นเหมือนพลาสติกนะครับไม่ได้นี่อะไรนะไขก็ไม่ต้องแน่นมากนะ เป็นเหมือนพลาสติก ลูกยี่หน้าถอดข้างล่างก่อนข้างบนหมุนตามเลย นี่ครับ ตัวเก่า นี่เราก็ ตัวใหม่ครับผม ผมก็จะยัดจากข้างล่างก่อนนะทุกคนเอาข้างล่างใส่ก่อนเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแข็งๆนะครับข้างบนนี่มันนุ่มนะ เราค่อยไปดัดข้างบนเอา ไขนะครับกลับครับ อากาศก็หนาวทุกคน มือเริ่มชาแล้วนะ <laughs> ใส่ถุงมือก็จับน็อตไม่ค่อยถนัดครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาน็อต เดี๋ยวผมไปหาน็อตตัวใหม่ครับ น็อตนี่มันมันนี่หมดแล้ว มันมันกลวงหมดแล้ว มันหนาเตอะหมดแล้ว ไปหาน็อตใหม่